สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนลินนิภา อารีมิตรค่ะ รหัสนักศึกษา หกสองสี่หนึ่งแปดหกสองหนึ่งเจ็ด ค่ะ คณะครุศาสตร์สาขาการศึกษาปฐมวัยห้องสองค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันมาทำเมนูขนมจีบค่ะ ค่ะ วัตถุดิบนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ วัตถุดิบนะคะ ต้นหอมค่ะ ซอสปรุงรส ผงปรุงรสค่ะ น้ำมันหอย พริกไทยค่ะ น้ำมันงา น้ำแป้งข้าวโพดค่ะ น้ำตาลทราย แครอท รากผักชีค่ะ น้ำมันพืช กระเทียมค่ะ หมูสับค่ะ แผ่นเกี๊ยวค่ะ แล้วก็ไข่ค่ะ และเรานะคะก็ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ ใส่หมูสับลงไปค่ะ ต่อมานะคะด้วยซอสปรุงรสค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ หลังจากนั้นปั่นค่ะ ขั้นตอนในการห่อเกี๊ยวนะคะ ก็จะเอาน้ำหมูนะคะ ใส่แผ่นเกี๊ยวค่ะ แล้วก็จับจีบนะคะ ให้เป็นทรงค่ะ แบบนี้ค่ะ หลังจากนี้นะคะ ก็นำเกี๊ยวไปนึ่งค่ะ นี่นะคะเป็นขนมจีบที่นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมรับประทานได้เลยค่ะ